คุณเชื่อไหมว่าครั้งหนึ่งพาโบล เอสโคบาร์เคยเสนอจ่ายหนี้ให้ทั้งประเทศโคลัมเบียแลกกับอิสรภาพของตัวเอง เขาคือชายที่เริ่มจากศูนย์กลายมาเป็นเจ้าพ่อค้ายาระดับโลก ผู้กุมอำนาจที่เหนือกว่ารัฐบาลในยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ พาโบล เอสโคบาร์ควบคุมการลักลอบขนโคเคนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าสหรัฐทำเงินมหาศาลกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทต่อวัน เขาขนโคเคนผ่านเครื่องบินและรถบรรทุกแม้แต่ในถังดับเพลิง แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาซ่อนไว้จนลืมเงินสดที่เขาฝังไว้ใต้ดินบางส่วน ถูกหนูกัดกินไปมากกว่า สองพัน ล้าน ชีวิตเขาหรูหราอย่างกับมหาเศรษฐี มีบ้านกว่า แปดร้อย หลัง และสวนสัตว์ส่วนตัวที่มีฮิปโป ยีราฟ ช้าง เขาเคยเผาเงินกว่า สอง ล้านบาทในคืนเดียว เพื่อให้ลูกสาวอบอุ่น เขาเคยวางระเบิดเครื่องบิน จ้างมือปืนฆ่าผู้พิพากษา นักข่าว และนักการเมือง เพื่อปกป้องอาณาจักรโคเคนของตัวเอง จนกระทั่งวันที่ สอง ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เสียงปืนดังกึกก้องบนดาดฟ้าแห่งหนึ่ง พาโบล เอสโคบาร์เสียชีวิตในวัยเพียง สี่สิบสี่ ปี เขาอาจจะตายไปแล้ว แต่ตำนานของเขายังคงรู้จักในฐานะราชาโคเคนที่โลกไม่มีวันลืม